Alopecia areata นะครับ คือโรคผมร่วงเป็นหย่อมๆนะ หลายคนเชื่อว่าเป็นโรค autoimmune disease นะครับ ก็คือโรคที่มีภูมิต้านทานต่อเนื้อเยื่อของตัวเองนะครับ โดยโรคนี้เนี่ยเป็นภูมิต้านทานต่อรูขุมขนของตัวเอง ในโรคนี้มีอุบัติการณ์มากขึ้นนะครับ ในคนที่เป็นโรค ที่มีภูมิต้านทานต่อเนื้อเยื่อของตัวเองนะครับ ที่ที่เจอได้บ่อยๆก็อย่างเช่น โรคโรคด่างขาวนะครับ ก็ โรคเกี่ยวกับโรคไทรอยด์นะ โรคไทรอยด์ที่เป็นชนิดที่มีภูมิต้านทานต่อเนื้อเยื่อของตัวเองนะครับ การตรวจทางคลินิกนะครับ จะสังเกตพบผมร่วงเป็นหย่อมๆนะครับ โดยที่บริเวณผิวหนังที่มีการผมร่วงจะมีลักษณะปกติเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปส่องให้ดูอย่างใกล้ๆ หรือว่าส่องดูแบบใกล้ชิดนะครับ ก็อาจจะเห็นเป็นเส้นผมเล็กๆนะครับ ที่มันที่มันโผล่ขึ้นมาเนาะ โดยที่ปลายผมเนี่ยจะมีลักษณะใหญ่ แต่ว่าตรงโคนผมเนี่ยจะมีลักษณะเล็กคล้ายเครื่องหมายอัศเจรีนะครับ นอกจากนี้ถ้ามาดูที่เล็บนะครับ ก็อาจจะเห็นสังเกตว่าเล็บมันจะเป็นบุ๋มๆลงไปนะครับ เป็น pitting nail แล้วก็จะมี มี atrophy ของของเล็บนะครับ ก็คือมีลักษณะเล็บที่มันฝ่อลงไปนะครับ การวินิจฉัยนะครับ ก็วินิจฉัยจากอาการที่หมอตรวจพบนะครับ แล้วก็จะมีการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับ แล้วก็จะมีการตัดชิ้นเนื้อส่งตรวจร่วมด้วยนะครับ การแยกโรคนะครับ จะต้องมีการ แยกโรคว่ามันเป็นโรคอื่นหรือเปล่านะครับ ก็จะมีหลายโรคที่มันมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือโรคซิฟิลิสนะครับ ที่มีการมีการโรคของผมนะครับ แล้วก็อาจจะอาจจะเป็นโรคเชื้อราที่หนังศีรษะก็ได้นะครับ ก็จะต้องมีการ ดูให้ชัดเจนว่าไม่ใช่โรคเชื้อราจากหนังศีรษะนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีอีกโรคหนึ่งที่สามารถเป็นได้ที่จะพบได้ก็คือโรคที่ผู้ป่วยชอบดึงผมตัวเองนะครับการรักษานะครับ เนื่องจากโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากภูมิ มีภูมิต้านทานต่อเนื้อเยื่อของตัวเองนะครับ การรักษาเนี่ยก็จะเป็นการใช้ยาสเตียรอยด์นะครับ ยาสเตียรอยด์ก็จะมีทั้งยาทานะครับ มียากิน แล้วก็มีการใช้ยาฉีดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็อาจจะมีการใช้ยา เพื่อกดภูมิต้านทาน ต่อร่างกายตัวเองนะครับ แต่ว่าทีนี้หลายคนก็สงสัยว่า โรคนี้เนี่ยสามารถที่จะปลูกผมบริเวณที่เป็นได้หรือเปล่านะครับ ก็จะบอกเลยว่าโรคนี้เนี่ย ไม่สามารถปลูกผมในบริเวณที่เป็นได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ รบกวน กดหัวใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วย หมอจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเป็นความรู้แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ